วังอยู่เบื้องฝั่งประเทศลาวเรือทั้งสองลำเกาะทุนลงพายออก
มาแล้ว
บอกมาแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพบอกว่าเรือไทยใส่ก็เรือลาวเรือลาวอยู่ฝั่งลาวเรือไทยอยู่ฝั่งไทยใส่กันมาหนัวเนี่ยหนัวเนี่ยเลยเชียวนี่ใครจะอยู่ใครจะไปบอกว่าเรือไทยเรือไทยกดไปพายน้ำไหลเรือดอนเป็นหูหูเข้าตาหรือเป็นหลืมตาต่างคนต่างคนต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างขยำขยี้ตีแรงแสงจี้ตีแรงแสงจี้ขยำขยี้ตีแรงแสงจี้ไล่บี้จนขี้แตกขี้แตกแล้ว
เอาละเว้ยพี่น้องจะมาดูเรือคู่นี้เขาบอกว่ากระจุยกระจายซะเหลือเกิน50 เมตรแรกก็สนุกสนานกันแล้วมาพรหลวงพ่อใหญ่พรหลวงพ่อใหญ่บีเคฮอนด้าใส่กับเจ้าพ่อคำเอ๋ยคำแดงคำเอ๋ยคำแดงล่องน้ำน้ำเงินต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างกี้กันอยู่ตามสายตาเขาบอกว่าพรหลวงพ่อใหญ่พรหลวงพ่อใหญ่เริ่มไล่เบียดไล่เสียดไล่สีเจ้าพ่อคำแดงมาแล้ว
เอาไล่เบียดไล่เสียดไล่สีเจ้าพ่อคำแดงเจ้าพ่อคำแดงหนีได้รอดปลอดภัยหรือไม่ขณะนี้มองด้วยหัวเรือเจ้าพ่อคำแดงเริ่มแรงเริ่มหนีแล้วว่ายังไงหลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อใหญ่มาไกลซะกันแต่วันนี้ใช้เยาวชนอยู่หัวเรือใช้แรงงานเด็กนี่ว่าใช้แรงเด็กนี่ว่าพอหลวงพ่อใหญ่พอหลวงใหญ่เริ่มหมดเริ่มเบียดเริ่มเสียดเริ่มสีบี้ชนิดหายใจลดต้นคอดูไม่ออกบอกไปถูกแล้วเนาะใครเป็นหมูเป็นจ่าเป็นผู้ว่าหรือเป็นนายอำเภอแล้วเว้
พรหลวงพ่อใหญ่บีเคฮอนด้าคาวีธนาแรงบอกกับลูกสายพายทั้งหัวเคาะแล้วคาวีเคาะแล้วตอนนี้อีกลำหนึ่งเจ้าพ่อคำแดงเจ้าพ่อคำแดงเฮืออันดับ3อยู่ที่บึงการตีแหงแสงน้ำหนาออกมาตีแหงแสงน้ำหนาออกมาเฮือดีเฮือดังจากบ้านกล้วยเมื่อนี้สนับสนุนโดยบริษัทสุขพรไซการค้าตีแหงแสงหนีลอยหน้าลอยตาไผจะเป็นไผ
ย
อ้าวพายออกมาลอยหน้าลอยตาตอนนี้เจ้าพ่อคำแดงห้องน้ำน้ำเงินเปิดแผ่แรงแสงได้แล้วตอนนี้ว่าจังไหนพรหลวงพ่อใหญ่ฮอนด้าพรหลวงพ่อใหญ่พอบีเคฮอนด้าจะสู้หรือไม่สู้และแล้วเจ้าพ่อคำแดงกะหิว พรหลวงพ่อใหญ่บีเคฮอนด้าไหล
ไหลเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
ถือว่า BK Honda คันนี้ฟิวขาด
กรรมการผู้ทรงเกียรตินะครับไม่รอช้าตัดสินให้เรือชนะในเที่ยวนี้เป็นเรือในร่องน้ำน้ำเงิน ในนามของเรือเจ้าพ่อคำแดง
เจ้าพ่อคำแดง